อองตวน เดือดเจอสาวส่งภาพหวิวขอเป็นเมียน้อยพูดจาหยามเกียรติแฟนสาวตน เรียกได้ว่าเดือดจริงๆกับหนุ่ม อองตวนปินโต้ ที่ล่าสุดเจอสาวทักข้อความ พร้อมส่งภาพวาบหวิวมาให้พร้อมเสนอตัวเป็นเมียน้อยถึงขั้นที่เจ้าตัว ทนไม่ได้ต้องออกมาโพสต์ข้อความประจานเลยทีเดียว โดยได้ระบุว่าเอาจริงผมก็ไม่เข้าใจคนแบบนี้เลย ในขณะที่มีผู้หญิงหลายคนต่อสู้มากๆเพื่อต่อต้านเรื่องแบบนี้ และการทำร้ายครอบครัวอื่นๆด้วยความตั้งใจก็ยังมีคนแบบนี้อยู่ ผมก็ไม่ได้เป็นคนดีอะไรหรอกทุกคนก็รู้ แต่เราเห็นข่าวแบบนี้มาทีไรกระแสออนไลน์จะแรงมาก แต่เชื่อไหมผมได้รับข้อความแบบนี้ตลอดสรุปผมงง โดยหลังจากแชร์ลงไปนั้นก็ได้มีผู้เข้ามาแสดงความเห็นมากมาย เช่น น่าเศร้ามากเนอะที่ผู้หญิงหลายคนปกป้องรักษาความรักของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็มีหลายคน จ้องทำลายแบบไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี น่าเศร้าใจสมัยนี้สังคมผิดเพี้ยนไปหมด ยอม คือกล้า บอกพี่วันฉลองเลยครับแบบนี้มันมีจริงหรอประเภทนี้